ลุคใหม่ของเติ้ลธนพลหลังจากที่พ้นคำสั่งจำคุกเปลี่ยนมากนี่หรือพระเอกที่เคยดังมามากๆเลยละค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ทางเราไม่พลาดจะพาเพื่อนๆมาชมสำหรับพระเอกหน้าคมอย่างเติ้ลธนพลที่ตอนนี้บอกได้เลยนะคะว่าปัจจุบันเขาเปลี่ยนไปมากค่ะเรียกได้ว่าเป็นความสุขที่เรียบง่ายเลยทีเดียวสำหรับพระเอกคนนี้และไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวใดๆเจ้าตัวบอกว่าพ่อกับแม่พร้อมยืนเคียงข้างเสมอในช่วงที่เติ้ลธนพลพระเอกอยู่บ้านในช่วงสถานการณ์ตอนนั้นนอกจากจะไว้หนวดเขาและต้องบอกเลยว่าคลายเครียดและสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆอีกด้วยล่าสุดนี้เอาฟ้าฉีกครอบหัวแต่เหงาแหละคะดูออกเป็นพระเอกเล่นอะไรก็น่ารักไปหมดคลายล็อกดาวน์กองละครเปิดให้ถ่ายละครได้แล้วล่ะค่ะตอนหน้านี้เป็นข่าวชวนให้ตกใจมากๆเลยล่ะค่ะเมื่อเติ้ลธนพลพระเอกชื่อดังถูกศาลจังหวัดฉะเชิงเทราสั่งจำคุก5ปีแต่เติ้ลเองก็รับสารภาพจึงถูกลดโทษเหลือแค่2ปี6เดือนโดยไม่รอลงอาญานั้นโดยเกิดเมื่อปี 2560 ค่ะหนุ่มเติ้ลได้เช่าที่ดินโดยเปิดกิจการคาแคร์และตรวจสอบพบว่ามีการแอบต่อไฟฟ้าหลวงมาใช้เจ้าหน้าที่จึงแจ้งความซึ่งตอนนั้นเติ้ลเองถึงกับคอเบ้าชี้แจงเสียงสั่นว่าที่ผ่านมาไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นแค่ไปไปกับแต่ก็มีคนมาดูแลตรงนี้คือยอมรับว่าตกใจกับข่าวนี้ยืนยันว่าตนเองไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวค่ะต่อมาศาลจังหวัดฉะเชิงเทราเองมีจดหมายแจ้งไปยังนายธีรเกียรติศรีเมืองหรือว่าลุงเล็กซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ให้พระเอกหนุ่มเช่าเพื่อทำคาแคร์ขอให้ไปเป็นพยานที่อัยการจังหวัดฉะเชิงเทราได้เป็นโจทก์นายธนพลหรือว่าเติ้ลนั่นเองค่ะจากพฤติกรรมขโมยไฟหลวงมาใช้ในคาแคร์เป็นระยะเวลา 2-3 ปีกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดนั้นได้ตัดสินโดยจำคุกเป็นระยะเวลา 5 ปีแต่เจ้าตัวยอมรับจึงลดโทษให้เหลือเพียงแค่2ปี6เดือนนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ